อ่ะ แผ่นเอาไว้ลงเกม เกมมันมากเลยนะ คุณแกงปะ เขาอ่านว่าโยกังอยากแล้วก็เจอหนุ่มคนนึงด้วยโคตรน่ารักอ่ะ
เพื่ออะไรยายลิน เฮียรุนขอมังปะเครื่องหนึ่งด่วนๆเลย
ตายไปออนออนโดข้ามไงมึง ชิบโลกลาสกินมีไร
เฮียรุนบอกหมดเวลาแล้ว
หมดไรเล่นอยู่ไม่เห็นนะเนี่ย ตายโอ้ย
ในเกมเอ็งดีไงกับเขา ชีวิตจริง เอ็งก็ดีกับเขางั้นสิวะ
แหมอุปะอุปะโอ้โหสมก็เป็นพี่ปิกนิกจริงๆสุดยอดสมแล้วที่เขาเรียกพี่ว่า คาสโนวาแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา
จะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ก็ดูผลงานของเพื่อนพวกนายสิ
คนเรามันก็ต้องมีพลาดบ้างอะไรบ้าง ก็ไม่ได้ตั้งใจนี่หว่า
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ พวกนายนอกจากจะสร้างความเดือดร้อนแล้วอ่ะ ก็ไม่เคยช่วยอะไรได้สักอย่าง แม้แต่ความสบายใจอ่ะ
ตกลงเองบอกลินไปว่าไงวะ
เออ
ที่ฉันได้เจอ ที่
แล้วจริงๆแกจะบอกความจริงกับลินตอนไหนวะฮะ
ทำให้ฉันได้รู้ความหมายของการได้พบเธอ โลกก็ยังคงหมุนไป อะไรอะไรก็เหมือนเดิมแต่สิ่งที่มีเพิ่มเติมก็คือเธอ เธอทำให้ฉัน รับรู้ด้วยหัวใจ ก็เธอทำให้ฉัน รับรู้ถึงความผูกพันรู้ถึงบางสิ่งที่ฉันไม่เคยเชื่อเลยในสักวัน เพิ่งรู้เพิ่งเข้าใจ คือวันนี้ ว่าพรหมลิขิต มีจริง